นี่คือ ทีมงานคุณภาพของเรานะคะ ทีมงาน กำลังจะขนไปที่วัด ไปไป แล้วเราก็เอาเส้นมะละกอสวยๆไปด้วยนะคะ มะละกองามแหง เอาไปตำค่ะ ขาดไม่ได้คือส้มตำนะคะ เครื่องก๋วยจั๊บของเราเน้นมากเลย แต่เครื่องอย่างเดียวก็หม้อหนึ่งแล้ว เส้นล่ะ เส้นอยู่นี่
ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
เราจะต้มสามหม้อพุ่นบ่ พุ่นหม้อหนึ่ง สามหม้อ จัดไปค่ะ หอมๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน สังฆทานบ้านหนองแสงนะคะ อันนี้ในครัวค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นโรงทานนะคะ พาเพื่อนๆมาดู โรงทานของเรานะคะ ก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บแล้วก็น้ำค่ะ ทานของเรานะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีโรงทานอีกเยอะแยะนะคะ โรงทานของเรา ก๋วยจั๊บนะคะทุกคน มากินก๋วยจั๊บได้ค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ ฝั่งทางโน้นก็มีโรงทานเหมือนกัน มีน้ำด้วยนะคะ มีน้ำ สาธุ สาธุ สาธุเด้อค่ะ โอ้ ทีมงานเฮา ทีมงานแจกน้ำนะคะ มาเด้อ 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 ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ขายดีมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นนะคะ แล้วจะเอาน้ำแข็งได้ไหมล่ะนะ ฝั่งนี้จะมี ปั้นข้าวจี่นะคะ อุ้ย ปั้นข้าวจี่ ปั้นข้าวจี่ เข้าแถวเยอะมาก ฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง ฝั่งนู้นมีน้ำนะคะ โรงทานเยอะอยู่นะ เราจะเอาน้ำแข็งจังใดบัดนี้ เราจะเอาน้ำแข็งยังไง เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลยค่ะ หยิบเลยนะคะ เราจะไปดูกับข้าวฝั่งนู้นนะคะ โอ้โหค่ะ เรามาสำแรมในครัวนะคะ เรามาดูในครัว จะเอาไปใช้ไหน เอาขึ้นไปเรื่องๆ วะ ดูในครัวนะคะ ฝั่งนี้ส้มตำนะคะ ค่ะ อันนี้แกงไก่
บ่ทันได้อันนี้เลย บ่ทันได้ตักเลย มันหลายแฮง
แกงไก่ผัดหน่อไม้ หลายอย่างแฮง แจ่วบอง แจ่วบองก็มี แจ่วกะปิก็มี อุ้ย แกงไก่นะคะ ของหวานมันนก ค่ะ ของหวานมันนก สถานการณ์ในครัวของเรานะคะ วันนี้คนเยอะค่ะ คนเยอะนะคะ โรงทานของเรา ก๋วยจั๊บน่าจะหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ ก๋วยจั๊บของเราขายดีมากเลย ถ่ายไม่ทันเลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เหลือแต่น้ำนะคะทุกคน อ้าว เหลือแต่น้ำนะ น้ำยังเหลือ ยังเหลือเยอะเลย มาเด้อค่ะ มาเด้อ อันนั้นน้ำในนั้นหมดหรือยังนั่น ใน เอามาขึ้นเลยค่ะ โรงทานมาใหม่แล้วค่ะ พอจอดรถปุ๊บ ผู้คนก็ไปเอาปั๊บเลย เอาหยังละมานั่น เอาหยังมา โอ้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะคะ เรียบร้อย หายไปในพริบตา หายไปในพริบตานะคะ โรงทานค่ะ โรงทาน น้ำยังเหลือนะคะ น้ำยังเหลือ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ วัดบ้านเรานะคะ ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อทุกคน
ปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ
อยู่หลังสุดเลยค่ะ
สักกาเรนะ
ขายขาดแล้วค่ะ เมือก่อนค่ะ เมือแล้วเด้อ ของหมดแล้ว ไปเลย เอารถมา กลับแล้วค่ะ เรามาทำโรงทานนะคะ อาแววทำก๋วยจั๊บมาหมดแป๊บเดียวนะคะ ถึงเวลาเราก็ต้องกลับแล้ว ของหมดแล้วเราก็จะกลับนะคะ แต่ว่าผู้คนก็ยังคับคั่ง ผู้คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ กลับแล้วค่ะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ